GTX 16 Super ยังไหวอยู่ไหมในปี 2023 ถ้า iHAVECPU ขายอย่างสมมติ Zotac Gaming GeForce GTX 1660 Super เนี่ย ขายแยกนะ 6,490 6,490 นี้เป็นมือหนึ่งประกัน 3 ปีเต็มนะ สเปคเนี่ย มันมี CUDA Core 1408 ครับ และพร้อมกับ RAM 6 GB 192 บิต แต่ว่าข้อเสียมันก็มีอย่างเช่น การที่ไม่ได้รองรับ Ray Tracing รวมถึง DLSS นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูครับ กับ CPU แค่ AMD Ryzen 5 4500 ถ้าซื้อทั้งเครื่องตอนนี้มีการปรับราคาลงฮะ 14,990 Forza Horizon 5 เนี่ย ปรับ High ได้ 120 ถึง 145 เฟรม Spider-Man ปรับกลาง FSR Balance 80 ถึง 115 เฟรม God of War ปรับ High FSR Balance 70 ถึง 85 เฟรม Diablo 4 100 ถึง 165 ปรับ High FSR Balance Cyberpunk 60 ถึง 90 เฟรม ทุกอย่าง High หมด FSR Balance 65 ถึง 90 เฟรม 160 Super เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าความแรงนั้นไปเป็นน้องๆ RTX 3050 เลย ราคาขายแยกแค่ 6,490 ที่ iHAVECPU ครับ